คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของลูกเล่นนะครับในการนำเสนอไลฟ์ของเราให้น่าสนใจจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ที่เห็นหน้าจอขณะนี้ก็คือการนำ iPad นะครับเข้ามาไว้ในจอคอมพิวเตอร์นะครับแบบ Real Time นะครับ นี่นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะทำการไลฟ์นะครับไลฟ์แล้วก็สอนผ่าน iPad ของเรานะครับด้วยการใช้กระดานอัจฉริยะอันนี้นะครับ เช่น Notability นะครับ นี่นะครับ สำหรับเขียนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะสอนนะครับ ท่านสามารถที่จะสอนแล้วก็ไลฟ์ไปในตัวได้นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการที่จะ นำ iPad iPhone หรือว่าโทรศัพท์ Android ของท่านนะครับ เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อไลฟ์สดนะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมนี้ชื่อว่าอะไรครับ โปรแกรมนี้ก็ชื่อว่า Apowersoft นะครับ จากเว็บไซต์นี้ครับ apowersoft.com นะครับ นี่นะครับ เว็บไซต์นี้ นะครับ ท่านก็สามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ได้นะครับ โอเคครับ Apowersoft ทำอะไรได้บ้างครับ สามารถที่จะนำภาพจาก Android จาก iOS นะครับ หรือจากคอมพิวเตอร์เข้าสู่ทีวีก็ยังได้นะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะอาจารย์ นี่ for iOS นะครับ ทำอะไรได้บ้างครับ นี่ครับ มันก็สะท้อนภาพนะครับ ใส่เข้ามานะครับ เอาที่เป็น ตัวอย่างดีกว่านะครับ นะครับ นี่ครับ Connect TV นะครับ อันนี้ Connect ผ่านคอมพิวเตอร์ ครับนี่ครับ นี่คือตัวอย่างของการนำภาพเข้ามาในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ สามารถตั้งค่าได้นะครับ record วิดีโอได้นะครับ record ภาพนิ่งได้นะครับ โดยเฉพาะนะ อันนี้เขียนได้ด้วยนะครับนี่นะครับ โดยเฉพาะคนที่ใช้ Android นะครับ สามารถที่จะใช้เมาส์ Control ตัว โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ผ่านการใช้สาย USB นะครับมาเดี๋ยวมาลองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าผมอยากจะชี้ว่าตรงนี้คืออะไรเนี่ยครับ เราก็สามารถเขียนได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ปื๊ดปื๊ดนี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ สามารถทำอะไรดีครับ สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ เช่นค่าความละเอียดของจอนะครับ Display ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ 720 นะครับ ก็คือ HD นะครับ กับ Capture Setting นะครับ ก็จะเป็น PNG MP4 Standard อะไรพวกนี้ครับนะฮะแต่ตรงนี้ไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ตรงที่เราสามารถที่จะเอาภาพ iPad เข้ามาไว้ในจอนี่แหละสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือนะครับ ท่านก็ต้องมีโปรแกรมนะครับ ผมก็เตรียม Link ไว้ให้ท่านแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปโหลดเอาเองนะครับ Apowersoft นะครับ ท่านก็ทำการติดตั้งครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ติดตั้งไปนะครับ แล้วก็วิธีการทำให้มันเป็นแบบ Lifetime นะครับ ท่านก็ต้องไปหาวิธีเอาเองนะครับ หรือหลังไมค์มาคุยกับผมนะครับ ผมไม่กล้าอัดเป็นวิดีโอนะฮะ ก็หลังไมค์มาถามกันว่าทำยังไงถึงจะได้ Lifetime นะครับ โอเคนะครับ วิธีการที่เราจะเอาเข้ามาอยู่ใน OBS นะครับ ก็ไม่ยากครับ ใช้วิธีการจับแบบนี้เลยก็ได้ฮะ โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นการนำ ApowerMirror เข้ามาอยู่ในเครื่องเราแล้วนะครับ คราวนี้เราจะนำมาไว้ใน OBS ยังไงนะครับทำได้ 2 กรณีครับ วิธีแรกครับ เราก็เพิ่ม Display Capture ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ Display Capture ปั๊บนะครับ มันก็จะได้ Display Capture ขึ้นมา 1 อันแบบนี้นะครับ โอเค ถ้าตอนนี้ท่านไม่เห็นใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมยังไม่ได้พับเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะย่อมานิดนึงนี่ครับ มันก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่คือหน้าจอที่มันจะออกจาก OBS เลยนะครับ ที่มันจะจับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ที่ผมไม่เอาอันนี้ลงเพราะว่าผมต้องการจะให้ท่านเห็นไงฮะนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็คือวิธีการแรกนะครับ ที่จะทำให้เราเห็นว่ามัน work นะครับ หรือไม่ก็มันบังอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็เอาอันนี้นะครับ มาไว้ข้างหลังสุดอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับ นี่ครับ แบบนี้ก็ได้ฮะนี่เราก็จะเห็นภาพนะครับ OBS แบบเต็มๆแบบนี้นะครับ อันนี้ยังบังอยู่นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นประมาณนี้ครับ เวลาที่เราไลฟ์นะครับ แต่ว่าวิธีนี้มันก็จะบังนะครับ โอเคครับ ถ้ามันบังงี้นะครับ เราก็จะอาจจะไม่เห็นนะครับ วิธีที่ 2 ครับ ก็ปิดอันนี้ไปครับ วิดีโอ Display Capture นะครับละวิธีที่ 2 นะครับ ที่มันจะ work นะครับ ก็คือไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ Windows Capture นะครับ แล้วโปรแกรมเขาก็จะถามครับว่าเราจะเอาอะไรนะครับ เราก็เลือก ApowerMirror Main นะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็โอเคนะครับ เราก็ตั้งหน้าจอนะครับ ให้มันตรงนะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ คราวนี้แค่นี้เองครับ เราก็จะได้ วิดีโอของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ แค่ video capture ให้เป็นอันนี้ขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับให้มันอยู่ข้างบน อันนี้อยู่ข้างล่าง นี่ครับ มันจะได้ไม่ซ้อนกัน นี่นะครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้ท่านจะสอนอะไรล่ะ ท่านก็ว่ากันไปนะครับ นี่ครับก็ว่ากันไปฮะ จะเขียน ผมลองเขียนดูนะครับ หรือว่าจะบรรยายนะครับนี่ครับก็ว่ากันไปนะครับนี่ฮะ นี่ฮะท่านก็ว่ากันไปฮะนี่ฮะท่านก็อธิบายนะครับ blah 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 2 3 4 5นี่ฮะท่านก็เขียนไปนะครับแบบนี้นะครับ ท่านก็สอนไปนะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับพวกอาจารย์ที่จะเป็นคนเป็นติวเตอร์นะ ผมว่าน่าจะเหมาะกับอาจารย์มากเลยนะอันนี้นะครับ วิธีนี้นะครับนี่นะครับ ก็ลองดูครับสนุกดีนะ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าต่างๆ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็เหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับอาจารย์ก็ว่าไปฮะอาจารย์ก็ติวเด็กไปนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้คลิปวิดีโอในการไลฟ์ผ่าน ApowerMirror แล้วก็ iPad นะครับ โอเคนะครับ ลองหาความลงตัวของท่านดูว่าท่านจะ ไลฟ์แบบไหนนะครับ จะใช้แบบ Display Capture หรือจะใช้แบบ Windows Capture ก็ได้ครับ แล้วแต่อาจารย์จะถนัดนะครับ พวก Android หรือพวก iOS ที่เป็นโทรศัพท์มือถือก็ประมาณนี้อาจารย์ อาจารย์ก็ไปลองเล่นดูครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ประมาณไหน หรือว่าถ้าท่านจะ present ผ่าน PowerPoint ใช่ไหมฮะ PowerPoint ก็ได้ฮะเนี่ย อันนี้ผ่าน iPad เลยนะครับปื๊ด นี่ครับ แบบนี้ก็ได้ครับเพลินดีนะครับ แล้วผมก็ present นะครับปั๊บ เอ้ยดูดีดูแพงทีเดียวนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูแพงครับ นะครับ ว่ากันไปฮะ อาจารย์ก็บรรยายฮะ อันนี้ถ้ามันใหญ่ไปอาจารย์ก็ให้มันเล็กลงนะครับ นี่มันบังใช่ไหมนี่ครับ เอาแบบนี้ก็ได้ฮะอาจารย์สนุกดีนะครับ แล้วทีนี้มันก็สามารถที่จะเขียนได้ด้วยนะทีนี้นะ เห็นไหม PowerPoint นะครับ แล้วเราก็เขียนทีนี้ นี่นะครับ เราก็อธิบายปั๊บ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  ว่ากันไปครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ ก็เขียนไปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทริคครับที่ผมเอามาเสนอให้ท่านได้เอาไปใช้กันดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ลองฝึกแล้วลองหาความคล่องตัวของท่านดูว่าท่านจะมีจุดตรงกลางอยู่ตรงไหน เดี๋ยวก็จะเกิดคำถามอีกว่า แล้วถ้าพี่ไม่มี iPad ล่ะ แนะนำครับก็ไปซื้อนะครับ iPad รับรองคุ้มแน่นอนครับสำหรับการไลฟ์สอนแบบนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ